สายต่อมาค่ะคุณแมวค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณแมวโทรจากที่จังหวัดไหนคะ
กรุงเทพค่ะ
สัญญาณชัดเจนดีนะคะ
ชัดค่ะ
ค่ะเดี๋ยวรบกวนขอวันเดือนปีเกิดด้วยค่ะ
เกิดวันอาทิตย์ค่ะ
ค่ะ
18 พฤศจิกายนค่ะ
ค่ะ
2516ค่ะ
เวลาเกิดทราบไหมเอ่ย
ประมาณ7 โมงค่ะ
7 โมงเช้านะคะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้สอบถามเรื่องอะไรคะ
เรื่องการงานค่ะอาจารย์ว่าออกจากงานแล้วได้งานใหม่ไหมคะ
การงานออกจากงานแล้วได้งานใหม่หรือเปล่านะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณแมวตั้งจิตอธิษฐานนะ
ค่ะเดี๋ยวอาจารย์จะหยิบ หินขึ้นมานะคะ
ค่ะ
ไปสมัครงานอะไรไว้อะคะ
สมัครไว้หลายที่ค่ะอาจารย์สัมภาษณ์ไปแล้วก็มีค่ะ
อื
ใช่เพราะว่าในช่วง
มค่ะ
ดวงในช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องการงานเนี่ยจะมีความเหน็ดเหนื่อยเป็นพิเศษเลยนะคุณแมว มันเหมือนกับแบบว่าอาจารย์จะต้องบอกว่า
ค่ะ
มันเป็นการเปลี่ยนแปลง ของชีวิตจริงๆเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
ตัวของคุณแมวเองนะในช่วงนี้ถ้าเกิดการสมัครงานไว้แล้วเนี่ยอาจจะ ไม่อาจจะเป็นการทิ้งช่วงงานอะค่อนข้างแบบนานเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแต่ถามว่าโอกาสได้มีไหม มีนะคะแต่จะเป็นการแบบว่าจากเพื่อนแนะนำมากกว่า ซึ่งในช่วงนี้จะเป็นเหมือนกับว่าถ้าสมมติว่าตัวคุณแมวเองอะไปสมัครแล้วเนี่ย คือมันเป็นเหมือนกับแบบว่า อาจจะ ตอนกรอกเงินเดือนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันอาจ จะอยู่ในมีผลกับการพิจารณาของเขา
อื มค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวคุณแมวเนี่ยก็ไปสมัครเรื่อยๆแล้วไม่ต้องซีเรียสมากในช่วงนี้แต่โอกาสที่คุณของตัวคุณแมวเองเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้งานแน่นอนนะคะแต่เป็นได้การได้งานจากแบบการแนะนำหรือว่า
ค่ะ ค่ะ อ่า
เพื่อนเก่าๆเนี่ยจะเข้ามาช่วยเหลือแล้วว่าพาไปสมัครนะคะ
ค่ะ อ๋อ มีเพื่อนเข้ามาช่วยแหละ
จะเป็นเกณฑ์ประมาณนี้เลย
ไม่เคยมีอะค่ะอาจารย์ตั้งแต่ไหนแต่ไรตัวเองตลอด
ประมาณนี้ อืม
ลองดู
ค่ะลองดูภายในอาทิตย์นี้ป่ะคะ
ลองดู ว่าเป็นอย่างที่อาจารย์พูดไหมเพราะมันเป็นบ่งบอกถึงเรื่องของ
ในช่วงนี้แหละ ค่ะ
มันคนละต่างกันนะคะคือการศึกษาอะไรคือมันคนละแนวกันหมดเลยอะค่ะ
คนรู้
อืม
อืม
จ้ะ
ตอนนี้ งานครั้งสุดท้ายเนี่ยที่คุณแมวทำอยู่อ่ะเป็นงานอะไรคะ
อ๋อติดต่อจะซื้อห้างค่ะ
อืม
อืม
ติดต่อ
ติดต่อจัดซื้อ
ค่ะ
ค่ะ
มีเกณฑ์ไหมคะ ที่แบบว่าจะมี
มีเพราะว่า ตัวเขาเองเนี่ยตัวคุณแมวเองเนี่ยนะ
อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้เนาะ
แล้วก็เป็นอาจจะเป็นเคยเป็นเจ้านายเก่าหรือว่าอะไรที่เคยรู้จักกันมาก่อน
ค่ะ ที่ต้องมีคนเข้ามาแหละ
แล้วบริษัทที่คุณแมวจะได้นะเป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับเรื่องต่างชาติชัดเจนแน่นอน
ค่ะ
ใช่ค่ะส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นอาจารย์ค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าตัว
ที่ผ่านมานะที่ทำมา
อ่า
ใช่เพราะว่า คือจากที่อาจารย์จับไพ่เนี่ยไพ่ชาริออตนี่หมายถึงการเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องต่างประเทศหรือว่ามีเจ้านายหรือว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
มีเจ้าของบริษัทเนี่ยจะเป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องติดต่อกับต่างประเทศอยู่แล้ว
ชาว อ่า
ค่ะ
ค่ะ
นะคะจะเป็นอย่างนี้แล้วได้แน่นอนค่ะ
แล้ว เดือนไหนอะคะเดือนนี้หรือเดือนหน้า
เอาเดือนนี้ก่อนเนาะจะได้ไหม
ค่ะ
เดือนนี้ยังเป็นการพิจารณากันอยู่
อืม
นะว่าเขาจะเอาเรายังไงเนี่ยค่ะชัดเจนมากเดือน8เนี่ยไม่เกินนี้ได้แน่นอนนะคะคุณแมว
มีเกณฑ์การพิจารณาแหละ อื ม
จ้าแล้วโชคลาภมีไหมคะอาจารย์
โชคลาภ
โชคลาภ โชคลาภเป็นไงบ้าง
โชคลาภค่ะ
ในช่วงนี้โชคลาภถ้าเกี่ยวกับเรื่องการเสี่ยงโชคอ่ะยังมีแบบว่าประมาณแบบนิ่งๆอยู่นะคุณแมว
ค่ะ ช่วงนี้ยังนิ่งๆอยู่แหละ นะคะ
อ๋อ
นะคะ
แล้วด้านความรักดีไหมคะอาจารย์
ความรัก
ค่ะความรักของคุณแมวเป็นไงบ้าง
ค่ะ ความรักนะคะตอนนี้แต่งงานแล้วหรือยังเอ่ย
แต่งแล้วค่ะ
แต่งแล้วนะคะ
ตอนนี้เป็นเหมือนกับการ เขาบอกว่าความรักเนี่ยถ้าช่วงนี้ไม่ได้มีปัญหากันแต่ต้องระวังเรื่องด้านอารมณ์นะ
ค่ะ
อะไรอะไรที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นความขัดแย้งหรือว่าการที่เหมือนกับว่า
<laughs>
มีความคิดเป็นของตัวเองแต่ละฝ่ายมีความคิดของตัวเองมากเกินไป
อ๋อค่ะ
ค่ะ
อืม
ในช่วงนี้อาจจะมีปัญหากันเกิดขึ้นได้
ค่ะ
นะคะแล้ว ธรรมดาแล้วเนี่ยอาจารย์สอบถามนิดนึงคุณแมวมีปัญหากันอยู่ไหมเกี่ยวกับเรื่องความรัก
ค่ะ ไม่มีอะค่ะอาจารย์แต่เวลาพูดบางครั้งก็ขัดหูกันอะไรแค่เนี้ย
งั้นก็ผ่านไปได้เนาะเพราะว่าคือบางทีเนี่ยในช่วงนี้ตัวเราเองอาจจะอยู่ในสภาวะที่เครียดเกี่ยวกับเรื่องการงานด้วยนะคะคุณแมว
อ๋อ ค่ะ อืม ใช่ช่วงนี้เครียด
ตรงนี้ไม่ได้มีปัญหาก็เลยแบบว่าต้อง
เครียดๆแหละก็อาจจะใช้อารมณ์เนาะ
เออเพราะบางทีเนี่ยอาจารย์ก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะที่ถามถึงเรื่องความรักอ่ะมีปัญหาไหมแต่ไพ่เนี่ย
ค่ะ อ่า
แต่หินเนี่ยที่จับมาไม่ได้มีปัญหาอะไร
ค่ะ
ไม่มี
นะคะเพียงแต่ว่าพอมันเป็นธาตุไฟปุ๊บเนี่ยจะต้องระวังอารมณ์หรือว่าความขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องใหม่ๆหรือว่า
อ๋อ ค่ะ
ในความคิดของแต่ละคนนะคะ
ค่ะ
อืมนะคะยังไงก็ขอให้โชคดีนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะเราเปิดรับสายจากคุณผู้ชมทางบ้านค่ะก็สามารถโทรกันเข้ามาได้ที่เบอร์ 025836971 นะคะและอีกหนึ่งเบอร์ค่ะ 025836972 นะคะหรือว่าพิมพ์ SMS นะคะส่งกันเข้ามาได้ที่เบอร์ 4806622 นะคะพิมพ์ชื่อวันเดือนปีเกิดค่ะระบุเรื่องที่อยากจะทราบเข้ามาด้วยนะคะหรือคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่สนใจค่ะอยากจะดูดวงกับอาจารย์ขวัญนะคะก็สามารถโทรกันเข้ามาได้ที่เบอร์ 0856664115 นะคะสายต่อมาค่ะคุณรัชนีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณรัชนีคะโทรมาจากที่จังหวัดไหนคะ
อุดรค่ะ
ค่ะสัญญาณชัดเจนดีนะคะ
ชัดเจนค่ะ
ค่ะรบกวนขอวันเดือนปีเกิดด้วยค่ะ
12 ธันวาคม 2513 วันเสาร์ค่ะ
12 ธันวา 2513เหรอคะ
ค่ะ
วันเสาร์นะคะเวลาเกิดทราบไหมเอ่ย
ไม่ทราบค่ะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะวันนี้อยากทราบเรื่องอะไรคะ
อยากทราบว่าเรื่องโชคลาภวันนี้ค่ะอาจารย์
โชคลาภวันนี้เลย
อืม เอากันสดๆเลยนะ
ค่ะวันนี้เลยวันนี้เป็นไงบ้าง
งั้นตั้งจิตอธิษฐานนะคะคุณรัชนี
ค่ะ โชคลาภ วันนี้มีเกณฑ์ไหมคะ ถูกหวยรวยเบอร์
วันนี้มีเกณฑ์ได้โชคนะคุณรัชนี
อ่า <laughs> เดี๋ยวทุ่มสุดตัวเลยนะคะคุณรัชนี
นะคะ จาก หินที่จับได้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าถามว่าเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภเนี่ยเขาบอกว่าตัวคุณเองอ่ะมีทีเดียวเลยวันนี้นะคะแล้วเขาก็เป็นเหมือนกับแบบว่า
ค่ะ อืม ค่ะ คือเป็นโชคจากการเสี่ยง
คืออาจจะแบบ ถ้า
โชคเนี่ยใช่ไหมคะ
อันนี้ก็วันนี้แล้วก็คงจะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมคะคุณรัชนี
ก็คงประมาณนี้แหละ <laughs> ค่ะ
ค่ะ
นะคะเขาอาจารย์ถามนิดนึงมีเลข6อยู่ในดวงใจไหมวันนี้
ค่ะ
มีค่ะอาจารย์เราฝัน
<laughs> สอบถาม
ค่ะ
ดีด้วยค่ะเมื่อคืน
เปล่าหรอกที่จริงเราหลอกถามไงเราจะได้ไปเสี่ยงบ้าง
ไม่ เพราะ
<laughs> ไม่ใช่ละ
อันนี้เฉพาะน้องสลีเลยนะเนี่ย เขาบอกว่าตัวคุณเองเนี่ย
ค่ะ
มีโชคเกี่ยวกับเรื่องเลข6
อ๋อ ค่ะ
นะคะ
อ๋อมีโชคเกี่ยวกับเลขหก
ก็เลยถามว่าเพราะว่า จากหินก้อนนี้มันเป็นตัวทายของไพ่คำว่า
ค่ะ
The Lover
อ่า
The Lover คือ
ค่ะ
ตำแหน่งเป็นไพ่ใบที่ 6 ของ Major Arcana เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เลย
โอ้ ค่ะ
ถามว่ามี6อยู่ในใจไหมเพราะว่าของเขาเนี่ยเป็นเหมือนกับว่าจากภาพเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับว่าคนช่วยเหลือหรือว่าเทวดาให้พรนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวคุณรัชนีเองอ่ะ
มีหกมาใช่ไหมคะ <laughs> ค่ะ อืม ค่ะ
ก็มีโชคพอสมควรเหมือนกันนะวันนี้
ค่ะ อ๋อมีโชคพอสมควรเหมือนกันแหละ
เดี๋ยวใช้
มีเกณฑ์ใช่ไหมคะ
นี่ไงการเสี่ยงโชคนะคะ
เราก็รอคุณรัชนีอยู่
ในวันนี้ตัวคุณรัชนีเองถ้ายังอยู่ที่บ้านนะคะอาจารย์แนะนำนะคะให้ไหว้หรือสวดมนต์
ค่ะ ค่ะ
ส่งให้เจ้าที่นะ
ค่ะ
ไหว้เจ้าที่เพราะว่าเจ้าที่บ้านของคุณเนี่ย คือถ้าแม้ว่าไม่มีศาลพระภูมิก็ตามที่ที่คุณอยู่เนี่ยเขาบอกว่าสิ่งตอนนี้โชคของคุณน่ะอยู่รอบๆตัวคุณ
ค่ะ อ่า
ไม่ว่าจะเป็นเลขบ้านเลขรถ
ค่ะ อ๋อ
มีบ้างไหมคุณรัชนี
แหมจะถามว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่ใช่ไหม
มีค่ะ เลขรถ
ค่ะ
5056อะค่ะอาจารย์
เลขรถอะไรนะคะ
5056ค่ะได้มาใหม่
5056ค่ะ
นั่นแหละเขาบอกว่าอยู่รอบๆตัวคุณ
นั่น <laughs> ค่ะ มีเลขหกด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วต้องมาเจอกันอีกทีคุณรัชนีต้องรีบโทรมาหามาบอกอาจารย์หน่อย
ใช่
ค่ะอาจารย์
นะ
มาบอกกันอีกทีนึงแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
นะคะสอบถามเรื่องอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ค่ะ อยากถามเรื่องครอบครัวค่ะอาจารย์
จ้า
ค่ะ
ฮัลโหล
จ้าว่าไงจ้า
ค่ะค่ะ
ค่ะอยากถามเรื่องครอบครัวนะคะอาจารย์ว่าแฟนมีกิ๊กมีกั๊กกับเขาไหมที่อยู่กรุงเทพอะค่ะ
ค่ะค่ะ
แฟนมีอะไรนะ
แฟนอะไรนะคะแฟนที่อยู่กรุงเทพใช่ไหมคะ
ค่ะถามว่าเขามีกิ๊กมีกั๊กอะไรกับเขาไหมเพราะว่าแฟนเลยไม่ค่อยโทรมาค่ะ
อ๋อมีกิ๊กหรือเปล่า ค่ะ
ให้อาจารย์ตอบนี่
อันนี้เดี๋ยวจะเป็นเรื่องไหมเนี่ย
ระวังระวังเป็นเรื่อง
อะไรนะคะ
ค่ะ
ถามว่ามีกิ๊กมีกั๊กไหม
ค่ะ
จากตรงนี้นะคะ อาจารย์มองเห็นว่าตัวเขาเองเป็นคนที่ไว้วางใจได้เลยนะ
ค่ะ
ตัวเขาเองเป็นคนที่มีเสน่ห์
อ่า
คนอาจจะเข้ามาชอบพอแต่ว่าตัวเขาเองอ่ะเป็นคนที่รักครอบครัวนะ
ไม่สนใจแหละเนาะอืม
คุณรัชนี
ค่ะ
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 นะคะเรื่องนี้ตัดความกังวลไปได้นะ
อื
ค่ะ
มค่ะ
ถ้าสมมติว่าผิดเนี่ยเป็นเพราะผู้หญิงเข้ามามากกว่า
อ่า
แต่ตัวเขาเองไม่ได้เลือกนะคุณรัชนีไม่ได้เลือก
ค่ะ
ค่ะ
หรือว่าไม่ได้จัดแบบว่าในลักษณะภาพที่อาจารย์เห็นเนี่ยเขาไม่ได้มองใครนะคะ
อืม แต่แค่เป็นคนที่แบบเจ้าเสน่ห์แหละแล้วก็มีคนมาแล้วแบบ
เออก็เหมือนมันมีคนเข้ามาแบบว่าอยากจะชอบอยากจะถามแล้วตัวเขาเองอ่ะอาจจะเป็นคนที่นิ่งแล้วเหมือนกับว่าเป็นที่ไว้วางใจของคนอื่นได้ถูกต้องไหมคะคุณรัชนีในลักษณะแบบนี้
ชอบมาปลื้ม ค่ะ ค่ะอ๋อ
ค่ะ
ประมาณนั้นปะคะ
แฟนก็เป็นคนตาหวานนะคะอาจารย์เป็นคนไม่ค่อยพูดแต่ว่าผู้หญิง
อืม
อ่า
มาติดเยอะค่ะอาจารย์
ค่ะ
เออยังไงยังไงเขาก็เลือกคุณรัชนีอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
สอบถาม อ่าค่ะขอบคุณ
อ่า
ถ้ายังไงเดี๋ยววันจันทร์หน้าถ้าถูกเลขงวดนี้เลยโทรหาอาจารย์นะคะ
นะ
อ๋อเจอกันวันพฤหัสดีไหม
เอาพฤหัสเหรอคะอาจารย์
<laughs> วัน ค่ะค่ะวันพฤหัสอาจารย์ก็มา
จ้า
จ้าจ้าจะหนูจดเบอร์อาจารย์ไว้อยู่ค่ะเบอร์ส่วนตัวจดไว้อยู่
ก็โทรเข้ามาคุยในรายการได้
ได
ค่ะค่ะ
้
จ้า
ขอบคุณนะคะค่ะสวัสดีค่ะค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงหน้านะคะเราก็จะมาตอบ
สวัสดีค่ะอาจารย์
SMS จากคุณผู้ชมทางบ้านนะคะสามารถพิมพ์ SMS นะคะส่งกันเข้ามาได้ที่เบอร์ 4806622 นะคะพิมพ์ชื่อวันเดือนปีเกิดค่ะระบุเรื่องที่อยากจะทราบเข้ามาด้วยนะคะช่วงนี้ไปพักกันสักครู่ค่ะ